จระเข้นะครับผมมาอยู่ที่ หกสิบเก้า ตัว แล้วก็ทำการใช้อีก หนึ่งพันสองร้อย stamina นะครับ ก็ได้หินอัปเกรดนะครับ ทั้งหมดนะที่ที่ได้แล้วผมย่อยมาเป็นเลเวลสองนะ ได้ทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ก้อนนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม ผมขอแนะนำร้านนี้เลย OverTopup ราคาถูกสะดวกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร ROX อย่างเช่นเติม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทได้ สองพันห้าร้อย เพชร สองร้อยเก้าสิบ บาทได้ ห้าพัน เพชร เติมถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง ผมขอแนะนำนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือไม่ว่าจะเป็น Line เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก
เอาละครับเพื่อนๆครับกับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Ragnarok X Next ในส่วนสำคัญของคลิปนี้ครับผมจะพูดในเรื่องของเจ้าตัวหินอัปเกรด metal นะครับผมซึ่งหินอัปเกรด metal มันก็ใช้เลเวลสองอยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้นนะครับผมเราจะไปขุดแร่เลเวลไหนนะครับจะตกปลาเท่าไหร่ของ stamina นะครับผมในแต่ละวันนะบางคนอาจจะมีความคิดบอกว่าเฮ้ยวันนี้อยากอัปเกรดอาวุธนะครับเพื่อ awake นะครับให้มันถึงขั้นสองขั้นนะก็ประมาณนี้นะครับบางคนก็ยังไม่ถึงขั้นสองนะครับ awake ก็ต้องการที่จะอัปเกรดอาวุธตัวเองนะครับก็วันนี้ก็จะอาจจะเป็นแนวทางนะครับพาเพื่อนๆไปทำการนะครับแบ่ง stamina ขุดแร่แล้วก็ตกปลานะครับแล้วขุดแร่จะขุดเลเวลไหนดีนะครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับของความต้องการผมจะอัปเกรดปรับก็แล้วกันนะครับผมแล้วแต่นะเพื่อนๆบางคนก็จะอัปเกรดอาวุธนะครับแต่ส่วนของผมจะอัปเกรดในเรื่องของเครื่องประดับผมต้องไปตกจระเข้นะเอาละครับผมเราจะมาพูดในเรื่องของการแบ่ง stamina นะครับซึ่ง stamina นะครับที่ผมต้องการแบ่งก็คือผมจะใช้ หนึ่งพัน stamina นะครับในการตกปลานะครับผมซึ่งผมจะตกเป็นเจ้าตัวจระเข้ตัวนี้นะครับซึ่งผมจะใช้ก็คือหนึ่งร้อยครั้งนั่นเองผม stamina เพื่อไปขุดแร่นะเรามาคุยกันเรื่องในเลเวลของการขุดแร่นะครับซึ่งเลเวลของการขุดแร่เนี่ยผมจะใช้ตารางนะครับเป็นหลักนะครับผมซึ่งตารางนี้ก็ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับผมโอเคหินที่เราต้องการก็คือ Strengthening นะครับ Metal นะก็เรามาดูกันตรงเลเวลสองครับผมอ่าก็คือถ้าเลเวลสองจริงๆนะเลเวลสี่กับเลเวลห้านะจะได้ Strengthening Metal นะครับค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับแต่นะครับผม Metal นะครับผมเลเวลสามมันจะไป drop ที่เปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดก็คือเลเวลหกนะครับก็คืออยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด นั่นเองก็คือผมจะไปทำการขุดอยู่ที่เลเวลหกนะครับผมนี่ผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับเพื่อที่จะให้ได้เกรด skill เนี่ยให้ได้เยอะมากนะครับผมถ้าบวกกันเข้าไปมันก็ตกอยู่ที่ที่สามสิบเอ็ดกว่าๆนะสามสิบเอ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าจะได้หินค่อนข้างที่จะเยอะมากนะเออเลเวลสามเราก็ย่อยมาเป็นเลเวลสองเนี่ยจะได้เยอะมากครับผมมันก็จะคุ้มนะครับสำหรับถ้าเราต้องการอัปเกรดอาวุธ เครื่องประดับและก็เกราะนะครับผมโอเคในส่วนของการขุดแร่นะเราพูดกันถึงนี่แล้วนะครับเราจะทำการตกปลานะครับ stamina หนึ่งร้อยครั้งนะครับผมอืมหนึ่งร้อยครั้งก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน stamina เนี่ยมันจะได้จระเข้กี่ตัวนะครับผมโอเค เอาละครับผมเราก็ได้ทำการนะครับใช้ stamina ไปแล้ว หนึ่งพัน นะครับตก เหยื่อนะครับใช้เหยื่อหนึ่งร้อยอันนะครับเพื่อตกจระเข้ของเรานะครับผมแล้วก็จำนวนจระเข้นะครับที่ได้ออกมาอยู่ที่หกสิบเก้านะครับผมก็อยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเคครับเราจะเลือกนะครับขุดเลเวลหกนะ โอเคเราจะขุดไปเรื่อยๆครับจน stamina ของเราอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับเราถึงจะทำการหยุดแล้วก็ทำการหลอมนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้ เอาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ทำการขุดแร่นะครับผม มาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะครับ stamina ของเราก็เดี๋ยวเราไปนับจำนวนกันครับว่า เราจะได้หินอัปเกรดเนี่ย กี่ชิ้นกันแน่นะครับผม เดี๋ยวเรามารวมหินที่ได้เป็นเลเวลหนึ่งนะครับเก้าก้อนให้เป็นเลเวลสองก่อนนะ โอเคหินชนิดอื่นผมจะไม่มองนะครับผมจะไม่เอานะเดี๋ยวจะไม่ มานะหินอัปเกรดนะครับผม เราได้เลเวลสามนะอยู่ที่แปดสิบเอ็ดก้อนนะครับแล้วก็ส่วนหิน หินอัปเกรดเลเวลสองนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกก้อนนะเดี๋ยวผมจะรวมทั้งหมดนะครับให้เข้ากันนะ ที่มันได้เป็นเลเวลสองนะครับจะย่อยอ่าที่มันได้เป็นเลเวลสามนะครับผมจะทำการย่อยทั้งหมดเลยนะครับผมให้เป็นเลเวลสองนะโอเค จากนั้นนะครับเราจะรวมทั้งหมดแสดงว่านะครับผมเราใช้นะครับ stamina ไปไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็อีก หนึ่งพัน นะครับเราใช้ ทำการนะเราใช้ทำการตกปลาครับ ตอนแรกเรามี stamina นะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับผมเราทำการขุดปลาไปอยู่ที่ หนึ่งพัน stamina นะครับเราก็ได้ จระเข้นะครับผมมาอยู่ที่หกสิบเก้าตัวแล้วก็ ทำการใช้อีก หนึ่งพันสองร้อย stamina นะครับก็ได้หินอัปเกรดนะครับทั้งหมดนะที่ที่ได้แล้วผมย่อยมาเป็นเลเวลสองนะได้ทั้งหมดอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดก้อนนะครับ โอเคก็จากนั้นนะครับผมจะเหลือ stamina นะผมจะเหลือ stamina ไว้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็จะทำการ หลอมนะ ส่วนที่เหลือผมจะทำการหลอมครับ ประดับนะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผม เอาละครับผมก็เราได้ทำการหลอมนะครับเพื่อที่จะได้ แร่นะครับอัปเกรดเครื่องประดับของเราแล้วนะครับผมแล้วก็มันก็เหลือเจ้าตัวจระเข้เนี่ยอยู่ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ครั้งนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับเราก็เอาไว้เก็บไว้นะครับเพื่อวันอื่นนะก็ถือว่าภารกิจของเรานะครับผมเรามาดูครับแร่อัปเกรดเครื่องประดับของเราจะได้กี่ชิ้นนะครับผม อ่าอยู่ตรงนี้ครับผมโอเค ก็สรุปนะครับผมเราได้ แร่อัปเกรดนะครับผมอยู่ที่สามสิบสามชิ้นนะครับที่เราใช้ stamina ของเราไปนะได้อยู่ประมาณนี้นะครับสามสิบสามก้อนก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะก็ทำให้เราสามารถอัปเกรดตัวละครของเราได้ไวยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราเลือกจุดที่ถูกนะครับผมโอเคครับผมเราได้สามสิบสามก้อนเราจะทำการอัปเกรดแล้วนะนี่ครับผมเราจะอัพ โอเคครับผมก็เราได้ทำการสรุป ยอดทั้งหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นสรุปให้ ให้หน้าจอเลยนะครับผมว่าเราได้เท่าไหร่กันแน่นะ ก็โอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมในการนำข้อมูลนะครับ ที่ผมได้ลองทดสอบดูแล้วว่านะครับใช้ stamina เท่านี้แล้วก็ไปขุดแร่อยู่เลเวลนี้นะครับได้จำนวนหินแร่อัปเกรดนะครับผม ได้อยู่ประมาณกี่ชิ้นนะก็จะทำสรุปให้ดูครับผมแล้วก็หวังว่าทุกอย่างนะครับที่ทำในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ ยังอัปเกรดนะครับยังไม่สำเร็จนะครับในเรื่องของ Awake ขั้นสองนะ โอเคครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะโอเคครับขอบคุณมากครับ